ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องทั้งหลายที่ได้ดูโทรทัศน์อยู่นี่นะครับ ผมขอพูดเรื่อง ผมได้กินยาดี ที่มาบอกให้ฟังครับ ผมได้กินยาตัวนี้ลงไปเมื่อก่อนนี่ผมมีอาการ วิงเวียนแล้วก็ตีนโกบมือจังครับมันจังอยู่เรื่อยทำงานยาก ย่ามนอนคือกันตอนสิลูกสิบิดขิ้งกับระวัง เดี๋ยวก็เกิดตีนจังมือจังขึ้นมาได้บีบได้คั่นเอากันอยู่เรื่อยนะครับ เมื่อผมได้กินยาตัวนี้ลงไป ลูกหลานเขาเอามาให้ลองมือพวกกินลงไปผมรู้สึกว่าผมมีแห้งขึ้นมาเลย แล้วผมก็ทำงานได้ ผมจึงได้รู้ว่ายาตัวนี้ใช้ได้ นะครับสำหรับผมเนี่ย แต่สำหรับผู้อื่นถ้าเป็นโรคคือผมนี่อาจจะดีขึ้นกันครับ กินข้าวก็แซ่บดีนะ เมื่อก่อนผมกินข้าวก็บ่ค่อยได้นะครับ ร่างกายก็พร้อมเฮ็ดงาน ผมเริ่มกรีดยางที่แรกผมว่าสิเศร้าเลย พอมากินยาตัวนี้ลงไปผมหืดขึ้นมาทำงานได้อีกเลยผมเศร้าวิ่งแล้วก็มือก็เศร้าจัง เมื่อก่อนจำมีกรีดยางนี่จังไปเลย จนว่าสิเลิกสิเศร้า ลูกหลานเอายาตัวนี้มากินลองมึงผมทำงานได้สบายเลยคุณมือนี่ ครับตื่นเด็กลูกเช้าตีหนึ่งทุกมื้อแหละครับ <laughs> โอ้อยู่ว่าคุยมาเบิ่งอยู่บ้านก็ได้เด้อ <laughs> ขอให้ พ่อแม่อ้ายน้องก็ลองกินเบิ่งครับ คันว่าบ่เชื่อก็กินยาตัวนี้ลองเบิ่ง ผมว่าถ้าเป็นโรคอาการแบบนี้หายแท้ คือว่าผมหายแล้ว เบิดความกังวลเลยไม่ว่าซะเดี๋ยวสิหามาโฆษณาเนาะครับเอาลองเบิ่งกันแล้วกัน ครับ